นะครับพี่น้องตอนนี้ใกล้แล้วครับ
ใกล้จะหมดแรงแล้ว
<laughs> วันนี้เรามาเรือลำเล็ก
เราทิ้งไอ้สอง
ทิ้งลูกหินไกลหนึ่งไว้เดี๋ยวค่อยไปรับรอบสอง
เราทิ้งไอ้สองตัวนั้นไว้
นี่
เจอหันมานี่แกถ่ายคลิปอันอันนั้น
ไหนดูหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ย
หันหน้ามาดิ
เฮ้ย
เอา
ยังยัง
นี่ไงบ้านแม่นาคไงเนี่ย
ได้ได้ไหมนะ
เนี่ยที่ไม้ตรงนี้นะใช่ไหมจำได้ไหม
เออนั่นแหละ
เออเนี่ยที่ไม้นี่ที่เราอยู่เนี่ย
เออนี่ใกล้จุดมุ่งหมายแล้ว
นี่ตรงไม้นี่แหละ
ตอนนี้ใกล้ครับนี่ครับบ้านแม่นาค
บ้านแม่นาคครับ
<laughs>
เออเนี่ยที่ไม้นี่แหละครับนี่แหละ
ถึงจุดที่หมายแล้วเดี๋ยวไปรับลูกหินไกลหนึ่ง
ลงแล้ว ลึกไหมนี่
ตรงนี้ลึกเลยตรงนี้ลึกกันน้ำลึกไปแล้ว ลึกโอ้ไปลงกิ่งไม้ลงไปเออนั่นแหละ อ้าวจบแค่นี้ก่อน